สวยจริงๆ
นู่นไปแต่ต้องไปถ่ายตรงนู้น นู่นเข้าไปซอยนู้น กดแล้ว
เอาเลย โอเค
อะไรนะวัดพระธาตุอะไรเนี่ยนี่เป็นป้าย
เลี้ยงพระเพลนะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมเขานัด9 โมง
เอาขนมนี่ให้ปลา
<laughs> คือชอบสปริงเกอร์จังเลยอ่ะ แต่มันต่อได้แค่อันเดียวใช่ไหม มันถึงจะหมุน แล้วเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหม
จะเห็นแน่นอน ไม่มีอาหารอ่ะ
ไม่มีขนมปัง
ไปกินอาหารที่วัดนี้ก็ไม่มี
อ๋อ ว้าว อุ้ยดูเต่าสิ นั่นไง
ภาพ
ตะภาพหรือเต่า ลอยคออยู่นั่น ไอ้ยมุดหัวลงไปแล้ว โอ้ดูปลาใหญ่สิ
อยากเห็นก็อาหารมา
เพราะว่าอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรง
พระใหญ่เลยนะ
ว้าว โอ้ ตัวใหญ่แท้ ดูนั่นน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยามเอาอาหารมา
มามามาแล้ว
เอาขนม
มาการนี้แล้วมามามา อย่างก็มีอะไรนะ เรียกปลาเรียกปลา
น้ำใสไม่น่า หรอก อ๋อมันแค่ในนี้เหรอ ก็ว่าเราฝนตกไม่ขึ้นไปเลยเนี่ย
ตรงนู้นน่าจะมีคลองครูอยู่
มันก็น้ำไหลมากระปาไม่จะขึ้นตามนั่นไปเลย ฝนตกแรงอ่ะ
มาแล้ว20 บาททันสมัยมาก
ตังใส่ตู้ไปแล้วก็อาหารก็ลงมา
ครับเอา
นั่นคือ
มาแล้วมา มาอุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ถ่ายไหมถ่ายไปถ่ายมาโทรศัพท์ตุ้ม
อุ้ย
รถปลาดุกเลย
อุ้ยดูปลาดุกเผือกดิอากินลูก
เอาออกไปห่างนี่ ได้เห็น
โอ้ โหเยอะแท้ ดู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 
ตัวขนาดนี้กิโลเนี่ย ฮะ
น่าจะ เท่าไก่
เนี่ยนะเนี่ยขนาดตัวเนี้ย
โห
น่าจะ 3 โลเปล่า
4 โลกว่า
โหตัวใหญ่มาก
ที่บ้านมันเคยมีตัว ใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ใหญ่
เอ้า คนซื้อไม่ได้ให้คนโอ้โห โอ้ยโอ้ยเยอะมาก โอ้ยดูดิ อันนี้คือปลา
อันนี้
ช่อนเหรอเนี่ยปลาช่อนใช่ไหม
ช่อนอะไร
มีปลาช่อนด้วยเมงเงี้ยงอ่ะ
มันจะปลาดุกกับปลาสวาย
ไอ้ช่อนมีเงี้ยง
นั่นนั่นนั่นน่ะใช่ช่อนไหม
สวาย
สวายเหรอ
ไม่เห็น
<laughs> สว <laughs> ก็เหมือนปลาช่อนแท้นะนาย อ้าวขาวเผือกกินลูก นู
ไอ้เนี่ย่เขาเรียกปลาอะไรนะ
น ปลาอะไรไปไหนละ
เนี่ยไอ้พวกไอ้หัวใหญ่ๆเนี่ย ปลาบึก
ปลาบึกเหรอ
อุ้ยนั่นเหรอปลาบึกเหรออู้ตัวใหญ่หัวใหญ่มาก
ปลาบึก อ่าปลาบึก เนี่ยปลาบึกเห็นไหม
ปลาบึกเนี่ย โอ้ยตัวเขียวสวย
อันนี้ปลานิลเหรอ อุ้ยปลานิลอยู่ใกล้ๆ
ใช่
ไม่ใช่อันนี้ปลาอะไรไอ้อะไร
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ล่ะปลานิลน่ะ
ไม่ใช่ปลานิล
ไม่ใช่ปลานิล
เอาไม่ใช่เหรอ ปลาบึก
ปลาแรดก็ไม่ใช่
เออ
แรดเหรอ
ไม่ใช่แรด
อุ้ย ดูดิ มันมีเหนียงมันมีหัวแรดอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เห็นหัวไหม
แรดเหรอ
อ่ะ โอ้ โอ้ <laughs> ดูแรดดิไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงรอเนี่ย หนูกินลูก อืม ธรรมชาติ เต่า
ปลาเล็กมันไม่ได้กินนะทีเนี้ย
ไหน
เออระหว่างน้องปูเนี่ยจะได้มองเห็นใกล้ๆใกล้นะ
อุ๊ย <laughs> คุณเชื่องมากเลยอ่ะ คือเขาก็กลัวเนาะเพราะเราอยู่ใกล้เขานิดเดียว ไม่มาเห็นไหม อ่ะลองดู ไม่มา แอบกินแอบกิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กล้ากล้ากลัวกลัวนะอุ๊ยตัวเล็ก <laughs>
อืมอืม โอเค โอ้โห
ดูเขาอ้าปากดิ
เยอะมาก
มาแล้วมาแล้วโอ้